หลาย ๆ ครั้งที่เวลาที่เราไปพักที่โรงแรมที่มีชั้นสูง ๆ หรือว่ามีชั้นหลาย ๆ ชั้นเนี่ยเรามักจะ request ขอฟลอร์ที่อยู่สูง ๆ เพื่อที่จะได้วิวที่สวยกว่า แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความที่เราเป็นคนที่พิเศษกว่าใช่ไหมครับนิกเองก็เป็นเช่นนั้นครับ แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่น้องๆเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกต ซึ่งนั่นก็คือเวลาที่น้องๆขึ้นลิฟต์กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่สูงๆเนี่ยจะมีชั้นหนึ่งที่หายไปครับ นั่นก็คือชั้นที่ 13 สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับอยู่กับผมนิกกี้อีกครั้งกับรายการมาฟังสตอรี่รายการที่รวบรวมเอาเรื่องราวความลึกลับ แล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับเพราะนิกเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนรอบตัวเรานี้นั้นมันมีด้านมืดครับแล้วก็ด้านมืดคือด้านที่สนุกครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบในเรื่องราวของความลึกลับ แล้วก็ความน่าสะพรึงกลัว เป็นสาวกของตำนานต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก ห้ามพลาดที่จะกดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้นะครับ วันนี้นิกมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปริศนาบางอย่างที่เพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับ เวลาที่ไปพักหรือว่าขึ้นไปตามตึกที่มีชั้นสูงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าชั้นที่ 13เนี่ยมันหายไปไหนแล้วมันเป็นปริศนาที่ว่าทำไมมันถึงต้องไม่มีชั้นที่ 13 วันนี้นิกมีคำตอบมาให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนครับผมถ้าหากว่ามั่นใจว่ากดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วเนี่ยก็เตรียมตัวไปพบกับความตื่นเต้นและก็ความน่ากลัวของชั้น 13 ที่หายไปได้เลยครับ อาคารหลายชั้นมักจะเรียงลำดับตั้งแต่ชั้นใต้ดินชั้น 1 แล้วก็ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่การกำหนดลำดับชั้นนั้นมักจะข้ามชั้นที่ 13 ไปครับ โดยที่พบมากที่สุดจะระบุให้ชั้นที่ 13 กลายเป็นชั้นที่ 14 เลย หรือว่าใช้ชื่ออื่นแทนชั้นที่ 13 หรือให้นับชั้นที่ 13 เป็นชื่ออื่น เช่น 12A หรือว่าชั้น M ซึ่งตัวอักษร M เนี่ยก็คือตัวอักษรที่ 13 ของตัวอักษรภาษาอังกฤษครับ บางทีก็อาจจะเปลี่ยนให้พื้นที่ของชั้นที่ 13 เนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะ เช่น เป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำคลับ หรือว่าเลาจ์หรือบางทีก็เปลี่ยนให้เป็นพื้นที่ของเครื่องจักรที่เป็นเครื่องจักรที่ใช้ในโรงแรมครับ และข้อมูลนี้เนี่ยไม่ได้เป็นข้อมูลที่นิกเอามาพูดเปล่าๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการประเมินจากบริษัทที่เป็นบริษัทของลิฟต์เขาประเมินว่า 85% ของตึกที่มีชั้นสูงๆจะไม่มีชั้นที่ 13 ครับผม เหตุใดผู้คนจึงมีความรู้สึกแปลกๆ แล้วก็หวาดกลัวกับชั้น 13 เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในประวัติศาสตร์ที่ทำให้ชั้น 13 กลายเป็นชั้นที่น่ากลัว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นที่ชั้น 13 ทั้งที่มีการที่บันทึกไว้แล้วก็ไม่มีการบันทึกไว้ครับมีข้อมูลมากมายที่ทำให้ผู้คนต่างมองว่าเลข 13 คือเลขที่น่าหวาดกลัวแล้วก็เป็นตัวเลขที่โชคร้ายที่สุดและเพื่อที่จะทำให้น้องๆแล้วก็เพื่อนๆได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับอาถรรพ์ของเลข 13 นิกจึงได้รวบรวมเอาข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวกับเลข 13 ที่ทำให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนต้องประหลาดใจอย่างแน่นอนครับข้อแรกครับเป็นข้อที่ทำให้นิกต้องประหลาดใจมากๆเลยครับเพราะเขาบอกว่ารายชื่อของบุคคลที่น่ากลัวในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ามี 13 ตัวอักษรในรายชื่อของพวกเขาครับยกตัวอย่างเช่นรายชื่อของฆาตกรต่อเนื่องดังต่อไปนี้ครับผมชาเลสแมนสัน เจฟฟรีย์ดาเมอร์ ทีโอดอร์บันดี้ อัลเบิร์ตเดอซาโว แล้วก็ที่เรารู้จักกันแจ็คเดอะริปเปอร์ครับ ข้อ 2 ครับมันมีโรคชนิดหนึ่งที่เกี่ยวกับการกลัวเลข 13 ซึ่งโรคนี้เนี่ยเอาจริงๆมันเรียกยากมากเลยครับเดี๋ยวนิกจะพยายามพูดให้ถูกแล้วกันนะมันชื่อโรคว่า Triskaidekaphobia ครับซึ่งมันเป็นภาษากรีกถ้าแยกคำพูดออกมาเนี่ยคำว่า tris แปลว่า 3 คำว่าไกแปลว่าและแล้วก็คำว่า deca แปลว่า 10 ครับ ข้อ 3 ครับ มีเรื่องราวโชคร้ายมากมายที่เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 13 แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่สามารถมาพิสูจน์ได้ว่าวันศุกร์ที่ 13 คือวันแห่งการโชคร้าย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นมีเรื่องราวมากมายที่เป็นเรื่องร้ายๆเนี่ยเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 13 ครับ เช่นในปี 1972 มีเครื่องบินตกที่เทือกเขาแอนดิสและคนที่รอดชีวิตนั้นก็ต้องประทังชีวิตด้วยการกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับในวันเดียวกันเองนั้นมีเครื่องบินอีกลำหนึ่งตกที่กรุงมอสโกซึ่งมีผู้เสียชีวิตถึง 174 คน ในวันศุกร์ที่ 13 ของปี 2006 มีพายุหิมะถล่มที่เมืองหนึ่งของนิวยอร์กครับซึ่งเมืองทั้งเมืองเนี่ยต้องจมอยู่ภายใต้หิมะที่สูงถึง 2 ฟุต ข้อที่ 4 ครับโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลในลอนดอนเนี่ยเขาจำกัดเตียงของผู้ป่วยที่จะไม่ให้มีเตียงที่เป็นหมายเลข 13 ครับเนื่องจากว่ามีผู้ป่วยมากมายครับที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของโชคลางของหมายเลข 13 เพราะพวกเขาเชื่อว่าเลขที่ 13 เนี่ยคือเรื่องของความโชคร้ายแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีความกังวลแล้วก็วิตกจริตจนเกินเหตุทางโรงพยาบาลเซนต์โทมัสทางตอนใต้ของลอนดอนเนี่ยเขาจึงมีเตียงผู้ป่วยถึงแค่เตียงที่ 12 ครับแล้วก็กระโดดข้ามไปเป็นเตียงที่ 14 เลยถัดมาที่ข้อ 5 ครับน้องๆรู้ไหมครับว่าเราเกือบจะมีปฏิทินที่มี 13 เดือนต่อปีมาแล้วครับเป็นเรื่องปกติครับที่ใน 1 ปีจะมี 12 เดือนแล้วก็ 12 เดือนก็คือ 365 วันแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีวันทั้งหมด 30 หรือว่า 31 วันซึ่งนั่นเป็นหลักของปฏิทินสากลครับแต่ว่าเคยมีคนที่คิดจะแบ่งเดือนแล้วก็แบ่งวันเนี่ยออกเป็นทั้งหมด 13 เดือนต่อปีมาแล้วซึ่งปฏิทินนี้ออกแบบโดยโมเสสคอสเวิร์ธที่ปรึกษาการรถไฟภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาครับ ข้อ 6 ครับ เป็นเรื่องราวของแขกคนที่ 13 มีเรื่องราวที่เล่าถึงงานเลี้ยงอาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระเยซูครับ ซึ่งมีแขกมางานเลี้ยงนี้ทั้งหมด 13 คน แล้วก็จูดาสเป็นคนที่เข้างานมาเป็นคนสุดท้ายเป็นคนที่ 13 ครับ และเขาก็เป็นคนที่ทรยศต่อพระเยซู และหลายคนจึงเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความน่ากลัวของหมายเลข 13 ครับ และแนวคิดเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับตำนานของนอสครับ ซึ่งเกี่ยวกับการรวมตัวกันของ 13 เทพเจ้า ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเทพเจ้าโลกิ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายแล้วก็ความโชคร้ายครับ เทพเจ้าโลกิได้หลุดเข้ามาในงานในฐานะเทพคนที่ 13 และนั่นก็นำไปสู่ความตายของเทพเจ้าบันดูครับ และถึงแม้ว่าเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่นิกได้รวบรวมมานี้จะไม่มีข้อมูลไหนที่สามารถระบุได้เฉพาะเจาะจงถึงความโชคร้ายของหมายเลข 13 แต่ว่าระบบสากลหลายๆระบบเนี่ยก็จบลงที่เลข 12 ครับ เช่น ชาวซูเมเรียนโบราณเนี่ยได้พัฒนาตัวเลขโดยใช้ระบบตัวเลข 12 แล้วก็ยังคงใช้หมายเลข1ถึง12 นี้ใช้วัดเวลาอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ ในปฏิทินเนี่ยก็มี 12 เดือน แล้วก็ใน 1 วันเนี่ยก็มีครึ่งละ 12 ชั่วโมงครับ มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับชั้น 13 ครับ ซึ่งเจ้าของประสบการณ์เนี่ยเธอเขียนเรื่องของเธอลงในเว็บไซต์หนึ่งซึ่งเล่าเกี่ยวกับความน่ากลัวของชั้นที่ 13 ครับ เรื่องเริ่มต้นตรงที่ผู้เขียนเนี่ยได้ติดตามแม่ของเธอไปทำธุระที่ตึกสูงแห่งหนึ่ง พอขึ้นลิฟต์เธอสังเกตเห็นว่าทำไมเลขชั้นนั้นเรียงจากหมายเลข1ถึง18 แต่เลข 13 นั้นหายไปครับ เธอเก็บความสงสัยนั้นไว้จนกระทั่งแม่ของเธอกดลิฟต์ขึ้นชั้น 18 และแม่ของเธอก็บอกให้เธอลงไปรอที่ชั้นเด็กนั่นก็คือชั้น 5 ครับแต่หลังจากที่ลิฟต์ขึ้นถึงชั้นที่ 18 แล้วเธออยู่ในลิฟต์คนเดียว แล้วก็กำลังจะกดชั้นที่ 5 แต่ว่าเธอเห็นเลขที่ 13 เนี่ยปรากฏขึ้นมาครับบนแผงกดลิฟต์ทำให้เธอเลือกกดชั้นที่ 13 ปรากฏว่าลิฟต์พาเธอมาที่ชั้นที่ 13 จริงๆครับ ซึ่งบรรยากาศภายในชั้นเนี่ยมันจะแปลกๆ เหมือนกับว่ามันไม่ใช่โลกที่เธออยู่ครับ ซึ่งนั่นนำไปสู่การพบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวมากมาย ก่อนที่เธอจะเอาตัวรอดกลับมาที่ลิฟต์ได้ แล้วก็พบกับแม่ของเธอครับและจากเรื่องราวของลิฟต์แล้วก็ความลึกลับของชั้น 13 เนี่ยทำให้มีคนคิดค้นเกมที่สามารถใช้ลิฟต์เชื่อมโยงให้เราเนี่ยไปสู่อีกมิติหนึ่งได้ครับ เกมนี้ว่ากันว่าเดิมทีเนี่ยแพร่หลายกันมากในเว็บไซต์ของเกาหลีครับ แต่ว่าก็มีกลุ่มคนเนี่ยนำเอาวิธีเล่นไปแปลเป็นภาษาอื่นมากมาย แล้วถ้าหากว่าน้องๆคนไหนเนี่ยที่คิดจะเล่นเกมนี้เนี่ยพี่นิกต้องขอเตือนก่อนนะครับว่าต้องทำความเข้าใจแล้วก็ขออนุญาตกับเจ้าของสถานที่ให้ดีก่อนนะครับ และถ้าหากว่าน้องพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่นิกจะอ่านวิธีเล่นของเกมนี้ให้ฟัง ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมาก แต่ว่านิกจะพยายามทำให้เพื่อนๆแล้วก็น้องเนี่ยเข้าใจ ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เกมนี้ต้องใช้ผู้เล่นจำนวน 1 คนครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยเลือกตึกมา 1 ตึกครับ ซึ่งต้องเป็นตึกที่มีจำนวนชั้น 10 ชั้นขึ้นไป แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องมีลิฟต์ครับสำหรับวิธีการเล่นก็คือ เริ่มต้นจากให้เราเข้าไปในตึก แล้วก็เข้าไปในลิฟต์ในตึกที่เราเลือกไว้ครับ ให้เราเริ่มต้นที่ชั้นที่ 1 แล้วก็เข้าไปยืนในลิฟต์ถ้าหากว่ามีคนอยู่ในลิฟต์ด้วยนั้นเกมจะยังเริ่มไม่ได้ ข้อ 2 คือกดลิฟต์ไปชั้นที่ 4 ข้อ 3 เมื่อลิฟต์มาถึงชั้นที่ 4 แล้วไม่ต้องออกจากลิฟต์ให้อยู่ในลิฟต์ต่อแล้วก็กดไปชั้นที่ 2 ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมาถึงชั้นที่ 2 แล้วให้ยืนอยู่ในลิฟต์แล้วก็กดไปชั้นที่ 6 ครับ พอถึงชั้นที่ 6 ให้อยู่ในลิฟต์แล้วก็กดชั้นที่ 2 พอลงมาถึงชั้นที่ 2 ให้อยู่ในลิฟต์แล้วก็กดไปชั้นที่ 10 พอขึ้นไปถึงชั้นที่ 10 แล้วให้อยู่ในลิฟต์แล้วก็กดลงมาชั้นที่ 5 ครับ หลังจากลงมาชั้นที่ 5 แล้วอาจจะมีผู้หญิงที่มีอายุน้อยคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาในลิฟต์ห้ามมองไปที่เธอเด็ดขาด ห้ามพูดแล้วก็ห้ามยุ่งกับเธอครับ ข้อที่ 9 ครับ ให้กดลิฟต์ไปชั้นที่ 1 ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นได้ 2 เหตุการณ์ครับ เหตุการณ์แรกถ้าหากว่าลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่ 10 ให้เราทำตามขั้นตอนต่อไปครับ แต่ถ้าหากว่าลิฟต์ลงมาที่ชั้นที่ 1 เนี่ย ให้เรารีบออกจากลิฟต์ทันที แล้วก็ห้ามหันหลังกลับไปมอง แล้วก็ห้ามพูดอะไรทั้งนั้นครับ ถ้าลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่ 10 นั้นจะให้เราเลือกว่า เราจะอยู่ต่อในลิฟต์หรือว่าเราจะออกไปจากลิฟต์ ถ้าเลือกออกจากลิฟต์จะมีผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาที่ลิฟต์ด้วย ผู้หญิงอาจจะถามเราว่าจะไปชั้นไหน ซึ่งให้เราเนี่ยห้ามมองแล้วก็ห้ามสบตาเธอเด็ดขาดครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งหรือว่าโลกคู่ขนาน ซึ่งความรู้สึกนี้เราจะรู้สึกได้เองครับ แต่ถ้าเมื่อสักครู่นี้คุณไม่ได้เลือกที่จะออกจากลิฟต์แล้วก็ยังอยู่ในลิฟต์อยู่เนี่ยให้เราทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ครับ ให้เรากดลิฟต์ไปชั้นที่ 1 เพื่อให้ลิฟต์ลงไปที่ชั้นที่ 1 ครับ แต่ว่าถ้าหากว่าลิฟต์ไม่ลงเนี่ยให้เรากดลิฟต์ไปชั้นที่ 1 กดไปเรื่อยๆ แล้วพอลิฟต์ลงมาที่ชั้นที่ 1 แล้วเนี่ยให้เรารีบออกมาจากประตูลิฟต์ครับ ห้ามหันหลังกลับไปแล้วก็ห้ามพูดอะไรทั้งนั้น และถ้าเมื่อสักครู่นี้น้องๆเลือกที่จะออกจากลิฟต์ให้ทำตามวิธีการต่อไปนี้ครับเพื่อที่จะกลับสู่มิติปัจจุบันครับ ข้อ 1 คือให้ใช้ลิฟต์ตัวเดิมเพื่อเดินทางกลับ ข้อ 2 คือ พอเข้ามาในลิฟต์ได้แล้วให้กดลิฟต์ตามขั้นตอนต่อไปนี้ครับ อันดับแรกกดลิฟต์ไปที่ชั้นที่ 4 เมื่อลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้นที่ 4 แล้วไม่ต้องออกจากลิฟต์ให้อยู่ในลิฟต์ต่อแล้วก็กดไปที่ชั้นที่ 2 เมื่อมาถึงชั้นที่ 2 ให้อยู่ในลิฟต์แล้วก็กดไปที่ชั้นที่ 6 ครับ พอมาถึงชั้นที่ 6 ให้อยู่ในลิฟต์แล้วก็กดต่อไปที่ชั้นที่ 2 เหมือนเดิมครับ พอลงมาถึงชั้นที่ 2 ให้อยู่ในลิฟต์ต่อแล้วก็กดไปที่ชั้นที่ 10 ครับ แล้วพอขึ้นไปถึงชั้นที่ 10 แล้วเนี่ยให้อยู่ในลิฟต์แล้วก็กดไปที่ชั้นที่ 5 พอลงมาที่ชั้นที่ 5 อาจจะมีผู้หญิงที่มีอายุน้อยคนเดิมเนี่ยเดินเข้ามาในลิฟต์ห้ามพูดแล้วก็ห้ามสบตาเธอเด็ดขาดครับ พอมาถึงชั้นที่ 5 ให้กดลิฟต์ไปที่ชั้นที่ 1 ครับ แต่ว่าถ้าลิฟต์ยังจะขึ้นไปที่ชั้น 10 อีกเนี่ย ให้กดไปที่ชั้นไหนก็ได้เพื่อยกเลิก แต่ว่าต้องกดก่อนที่ลิฟต์จะไปที่ชั้นที่ 10 เท่านั้นครับ ข้อสุดท้ายครับ พอลิฟต์ลงมาถึงชั้นที่ 1 ได้แล้วเนี่ย ให้เราสังเกตบรรยากาศต่างๆ รอบๆตัวเราให้ดีครับ ถ้าสังเกตเห็นอะไรแปลกๆไปเนี่ย ห้ามออกจากลิฟต์โดยเด็ดขาด ให้เราย้อนกลับไปกดลิฟต์ไปที่ชั้นที่ 4 ใหม่ครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อย้อนกลับมาที่ชั้นที่ 1 จนกว่าบรรยากาศรอบๆตัวเราเนี่ยจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ซึ่งนั่นหมายความว่าเราได้กลับมาสู่โลกของความเป็นจริงแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับเกมลิฟท์ที่ค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วก็หลอนอยู่มากๆเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าพอเราเนี่ยได้ขึ้นไปถึงชั้นที่ 10 แล้วก็ไปเจอกับบรรยากาศแปลกๆ หรือว่าไปสู่มิติคู่ขนานแล้วเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการทำให้เราวนไปวนมาอยู่ในลูปเดิม ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ระวังเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะกลับมาสู่มิติปัจจุบันไม่ได้ ถ้าหากว่าใครเล่นเกมนี้แล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเล่ากันได้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรื่องราวความน่ากลัวของชั้น 13 ที่หายไปก็มีทั้งหมดทั้งมวลเท่านี้ครับ ถ้าหากว่านิกพลาดในเรื่องของข้อมูลหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ไม่ได้เล่าแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยรู้ถึงข้อมูลนั้นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้น ยังคงเป็นเรื่องราวของความสยองและความน่ากลัวแบบนี้เหมือนเดิมครับอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ